เป็นลูกค้าของ แอร์เมส เนาะเขาก็ จะให้ของขวัญเล็กน้อยๆเนาะสำหรับคริสต์มาสใช่ไหมก็ได้มานะคะโดยแบบไม่ต้อง จ่ายตังค์นะคะนี่คือเป็นของขวัญในปีที่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องของเบียร์กันอีกแล้วนะคะ Kami Diary Channel นะคะวันนี้เราก็จะมา ทำเค้กกันนะคะทุกคนเค้กสำหรับเค้กคริสต์มาสนะคะหรือว่าเป็นแบบคุกกี้มินิมินินะคะน่ารักน่ารักที่เราสามารถทำเองได้แล้วก็แจกเพื่อนนะคะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะวันนี้เบียร์ก็จะมาทำคุกกี้กับแม่ของแฟนเนาะเพราะว่า อากาศข้างนอกมันแบบว่า ไม่สบอารมณ์นะคะก็เลยชวนแม่แฟนบอกว่าเดี๋ยวมาทำคุกกี้กินกันแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าแจกเพื่อนๆนะคะแจกเพื่อนๆที่ทำงานอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็ ไปดูกันเลยนะคะว่า วิธีทำเนี่ยเป็นยังไงเรา ทำยังไงอะไรอย่างนี้แบบง่ายมากเลยค่ะทุกคนแบบว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะที่เราสามารถที่จะแบบว่าช่วยกันทำช่วยกันตกแต่งนะคะก็เกิดไอเดียไปอีกแบบนึงนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็มีตัวช่วยเนาะก็ เป็นลูกค้าของ แอร์เมส เนาะเขาก็ จะให้ของขวัญเล็กน้อยๆเนาะสำหรับคริสต์มาสใช่ไหมก็ได้มานะคะโดยแบบไม่ต้อง จ่ายตังค์นะคะนี่คือเป็นของขวัญในปีที่แล้วนะคะที่เราไปซื้อของในช็อป แอร์เมส นะคะแล้วเขาก็ให้ของขวัญมาเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันคืออะไรนะคะ แน่นอนแล้วล่ะมันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะทำกันเนาะก็คือมันก็จะเป็นฟอร์มทุกคนฟอร์มคุกกี้เดี๋ยวแกะให้ดูเนาะเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็น ห่อมาอย่างดีเลยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะมันก็ นี่ไงก็คือจะเป็นฟอร์มมีรูปร่างเป็นรูปม้านะคะทุกคนดูสิก็คือเป็น signature นะคะม้าก็คือ signature ของ Hermes นะคะเขาก็ จะมีแบบว่าเป็น recipe เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับมีทั้งเป็นภาษาฝรั่งภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็นสูตรที่เราใช้ทำเค้กนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ กับ Hermes นะคะ โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะ
Was? Mhm.
ตอนนี้ก็เราก็กำลังคลึงนะคะคลึงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้มันเป็นแผ่นนะคะนี่เห็นไหมเราก็กระจายเป็นแผ่นเนาะ ถ้ามันติดไอ้ล้ออันนี้น่ะมันคือล้อหมุนพิซซ่านะ ถ้ามันติดก็เอาแป้งโรย โอเคนี่นะคะก็จะเป็นฟอร์มเนาะก็จะเป็นรูปม้านะคะ น่ารักเชียวม้าแอร์เมสนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่ามีขายตามท้องตลาดนะคะอันนี้ก็คือจะต้องแบบว่าไปซื้อของเขาแล้วเขาก็จะให้มาเป็นของขวัญนะคะเดี๋ยวเราก็มาใช้เป็นประโยชน์เนาะเราก็จะทำของขวัญเป็นเค้กคุกกี้เนาะเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้เพื่อนส่งต่อความสุขนะคะ สวยเชียวเดี๋ยวมาดูนะว่าม้าเนี่ยจะเฮ้ยเราตกแต่งได้นะให้ม้าปากดำปากแดงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ตอนนี้นะเราก็เอา ให้มันเป็นฟอร์มเนาะก็ เอาแบบว่า แป้งออกนะคะเพื่อที่จะให้มันเป็นฟอร์มแล้วเราก็วางตั้งไว้เพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะ อบขนมนะคะ วิธีทำก็ง่ายนิดเดียวเลยเดี๋ยวสูตรสำหรับ คุกกี้อันนี้นะคะเดี๋ยวเบียร์ก็จะขึ้นสูตรให้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเหมือนทำตั้งแต่แรกมันก็จะนานเกินไปเดี๋ยวก็จะขึ้นสูตรให้แล้วก็ ทุกคนก็ไปทำกันเองนะจ๊ะ FC ที่รักทั้งหลาย จะอบขนมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้ไฟประมาณ 180-200 องศานะคะเป็นเวลา 8 นาทีนะคะแล้วแต่บ้านใครนะเตาบ้านใครไฟแรงก็ใช้แค่ 180 เนาะถ้าเตาบ้านใครไฟไม่แรงก็ใช้ 200 นะคะทุกคนเดี๋ยวก็พาขนมไปอบกันค่ะ Yes เดี๋ยว บ๊ายบาย อันนี้ก็จะเป็นสีที่เดี๋ยวเราก็จะแต่งในบนตัวของม้าเนาะก็จะเป็นสีขาวเนาะก็แบบว่ามีการจินตนาการว่าปากม้าเนี่ยก็คือเราจะใช้สีขาวนะคะแล้วก็หัวของม้าเนี่ยก็คือจะใช้สีชมพูนะคะแต่ว่ามันจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ก็ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นมันนะคะ เราก็ทาปากให้ม้าสีขาวเนาะ ให้ม้าแบบว่าม้าน่ารักเนาะ เป็น baby pinky fat ก็ตามนี้นะคะทุกคน จะกินได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปให้เพื่อนคนนึงลองจ้ะ เดี๋ยวให้เขา ติดว่าเขียน ก็ mission complete นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือผ่านเนาะ เพราะว่า ทำเค้กคุกกี้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะคะ มันก็ ยากพอสมควรนะคะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะคะ ก็วันนี้นะคะทำด้วยใจนะคะ ก็ออกมาสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ แต่ก็ ลองชิมแล้วนะ คือแบบรสชาติผ่าน ไม่โป๊ะ ความโป๊ะเป็นศูนย์นะจ๊ะ ก็วันนี้ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนาะ ตะลอนมาทั้งวันด้วยทั้งไปช้อปปิ้ง แล้วก็หลังจากช้อปปิ้งนะคะ ก็กลับมาทำคุกกี้นะคะ เพื่อที่จะแจกเพื่อนพรุ่งนี้นะคะ ก็วันนี้เหนื่อยมากเลยทุกคน ก็ขอปิดคลิป ก็ขอจบ เท่านี้นะคะ ก็ปิดคลิปไปเลยละกันเนาะ ก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ happy weekend นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen นะคะ